สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพฤษภ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคมปี 2568 ทีนี้นะครับผมก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ หากมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมใน Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงด้วยนะครับ ในนั้นก็จะมีเนื้อหาดีๆ บทความดีๆ ที่ผมโพสต์เอาไว้ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆ ในบางครั้งที่เกี่ยวกับการดูดวง ผมก็จะโพสต์ไปในนั้นด้วย ก็ขอให้ทุกๆท่านเข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการที่ผมพยากรณ์ดวงลัคนาทั้ง 12 ราศี ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ได้ตรงใจใคร 100% นั้นคงเป็นไปได้ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนตุลาคมปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ ตั้งแต่หลังวันที่ 11 ตุลาคมปี 2568 เป็นต้นมา ดาวประจำตัวจะเดินเข้าสู่ภพที่เรียกว่าปุตตะ หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีพฤษภนั้น ท่านมักมีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในระยะนี้ มีโครงการคิดที่จะอยากทำนั่น คิดที่จะอยากทำนี่ตลอดเวลา เป็นดวงที่เหมาะแก่การริเริ่มหรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในระยะนี้ แต่ดาวประจำตัวนั้นคือดาวพระศุกร์ในเดือนนี้โคจรได้ตำแหน่งดาวนิจ หมายถึงว่าในการที่ท่านจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนัก ในการเริ่มต้นมักจะมีอุปสรรคเสมอ แต่ในด้านดีดวงชะตาของตัวท่านเอง มักมีผู้หลักผู้ใหญ่พฤหัสบดีเป็นอุดอยู่ข้างหลัง จึงทำให้ลัคนาราศีพฤษภท่านมักมีผู้ใหญ่ให้คุณอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีมีอุปสรรคเกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังที่จะคอยช่วย เรียกได้ว่าท่านยังมีที่พักที่พึ่งพิง และดวงชะตาของตัวท่านเองในเดือนนี้มีดาวมฤตยู ดาวพระเกตทับลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนนี้จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองมักมีลางสังหรณ์ดีบางทีคาดการได้แม่น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มฤตยูเกตดาวดวงนี้ ก็อาจจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของตัวท่านเองมักจะมีดวงเดินทางไกล หรือบางทีอาจจะอยู่ไม่ติดที่มีเหตุให้ต้องเดินทาง บางคนวิถีชีวิตก็เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือคนต่างถิ่นในระยะนี้ได้ครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่ต้องพิจารณาอีกอย่างก็คือ ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวภพปัตตนิ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอังคารปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพอลิ ก็เรียกได้ว่าหุ้นส่วนคนร่วมงาน การเซ็นสัญญาการนัดหมายหรือทำอะไรก็ตามแต่บางทีมักเจอปัญหามีอุปสรรค บางท่านก็ขัดแย้งกับคนร่วมงานได้ ระวังเอกสารหรือสัญญาบางเรื่องทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ ดวงชะตาพอหลังวันที่ 26 ตุลาคมปี 2568 ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวแห่งการขัดแย้งเป็นดาวแห่งโทสะจะโคจรมาเล็งลัคนาราศีพฤษภ ในระยะนั้นนะครับลัคนาราศีพฤษภบางทีต้องระวังมีศัตรูเกิดขึ้น บางทีมีเรื่องพิพาทอารมณ์ท่านมักจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย เอื้อต่อการมีศัตรูได้ง่าย โดยรวมแล้วนะครับหากใครมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น หรือมีเรื่องกระทบใจในระยะนั้น ก็มักจะเป็นหลังวันที่ 26 ตุลาคมในปี 2568 ต้องระวังการมีคู่กรณี ไม่ว่าท่านจะทำงานร่วมกับใครก็ตามแต่จะต้องมีสติไว้ให้มั่น รวมถึงแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพของตัวท่านเอง อุบัติเหตุ ผ่าตัด เจ็บตัว ก็ไม่ควรประมาท เพราะในระยะนั้นช่วง 26 ตุลาไปแล้ว ก็จะเป็นช่วงที่มฤตยูทับลัคนาและก็ดาวพระอังคารเล็ง เป็นจุดที่ท่านพึงระวัง แต่วิถีชีวิตของลัคนาราศีพฤษภนั้นอย่างน้อยก็มีคนช่วยเหลือมาก ไม่เป็นไรนะครับ แม้ว่าเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ แต่ลัคนาราศีพฤษภก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือวิถีชีวิตทางด้านการงาน ตัวท่านเองก็อาจจะมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ครับ วาสนาในเรื่องการเงินของลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ ลัคนาราศีพฤษภในช่วงก่อนวันที่ 23 ตุลาคมปี 2568 ดาวพุธเป็นดาวการเงินในดวงชะตา จะโคจรร่วมกับดาวพระอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์แล้วก็ร่วมกันในภพอริด้วย จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ท่านมักจะมีภาระรายจ่ายค่อนข้างเยอะ บางท่านก็เสียเงินไปกับเรื่องภายในครอบครัว บุตรหลาน บริวาร แต่ในดวงชะตาของตัวท่านเองยังมีดาวพฤหัสบดี โคจรได้เป็นอุดโยกหลังดาวประจำตัวของตัวท่านเอง ก็เรียกได้ว่าแม้ว่าเจอเรื่องอะไรนะครับ ก็คงผ่านพ้นไปได้ เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นยังมีแบ็คดี ยังมีคนรอบข้างให้การสนับสนุน การเงินนั้นบางทีก็มีผู้ใหญ่ให้คุณอยู่ เพื่อนฝูงคนรอบข้างก็มักจะนำโชคนำลาภมาให้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนแล้ว ลัคนาราศีพฤษภยังไม่ควรประมาทครับ อย่าไปไว้ใจกับหุ้นส่วนกับคนร่วมงานมากนัก เพราะบางท่านหุ้นส่วนคนร่วมงานอาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเสียผลประโยชน์ในภายหลังได้ครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภสำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ดวงชะตาของตัวท่านเองในเดือนนี้ ดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ครองโคจรตกภพอริในดวงชะตา ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ทางด้านความรักมักยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร บางทีก็มีเรื่องขัดแย้งกันได้ บ้างก็ต้องขัดแย้งกันเรื่องบุตรหลานเป็นเรื่องธรรมดา หรืออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่นอกจากนี้ บางทีไม่ลงรอยกัน คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นสงบปากสงบใจไว้ก่อนก็จะดีมากครับ พอหลังวันที่ 26 ตุลาคมในปี 2568 พระอังคารนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นดาวคู่ครองย้ายราศีมาเล็งลัคนาราศีพฤษภ ในด้านดีก็อาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับคู่ครองมากขึ้น แต่อีกด้านร้ายที่ต้องระวังก็คือดาวพระอังคารนั้นอย่างไรก็เป็นดาวบาปเคราะห์และเรียกได้ว่าอยู่ในมุมเล็งลัคนา ก็เรียกได้ว่าท่านกับคู่ครองนั้นก็ยังเหมือนไม้เบื่อไม้เมากันอยู่ วิถีชีวิตยังมีการขัดแย้งกัน แต่สิ่งที่ท่านต้องพึงระวังนะครับก็คือต้องระวังครอบครัวหรือญาติพี่น้องเข้ามาแทรกแซงยิ่งทำให้ความรักของตัวท่านเองนั้นยิ่งไปกันใหญ่ ความรักเป็นเรื่องคนสองคน คนภายนอกไม่ควรมาข้องเกี่ยวครับ และที่สำคัญดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ หากมีโอกาสเราก็ควรปล่อยให้คู่ครองตัวท่านเองนั้นเป็นผู้นำบ้าง บางอย่างอะไรยอมกันได้ก็ยอมกันไป และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น วิถีชีวิตหากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่ง การเริ่มต้นทางด้านความรักมักไม่ค่อยดี มีอุปสรรค มีคู่แข่ง บางทีการเริ่มต้นนั้นไม่ค่อยสวย คนที่ท่านชอบในระยะนั้น เขาก็อาจจะไม่ได้มองแล้วก็ไม่ได้สนใจในตัวท่านมาก แต่หลังวันที่ 26 ตุลาคมปี 2568 ไปแล้ว พระอังคารเป็นดาวแห่งเพศตรงข้าม ก็จะโคจรมาเล็งลัคนาราศีพฤษภ ก็เรียกได้ว่าคนที่ท่านชอบนั้น ก็จะเริ่มเปิดใจให้กับตัวท่านเองมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ทางด้านความรักในระยะนั้นช่วงหลังวันที่ 26 ตุลาคมไปแล้ว ก็จะเป็นความรักฉันมิตร ฉันเพื่อน เป็นการคบหาดูใจกันไปก่อน แต่ทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าท่านจะรักใครหรือชอบใครก็ตามแต่ ตัวท่านเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าหาครอบครัวของคนที่ท่านชอบ เพราะต้องระวังบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวของคนที่ท่านชอบนั้น เขาอาจจะยังไม่เห็นด้วยก็เป็นได้ครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภนั้นคงมีเพียงเท่านี้